สวัสดีค่ะ วันนี้ Teach and Learn by แสงรุ้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทางกับการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามา wrap up อีกนิดนึงนะคะ ระหว่างเรื่องของตัวชี้วัดระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทาง ในการใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางกับปลายทาง โดยปกติเนี่ยถ้าเรานึกถึง OLE Model ของไทเลอร์นะคะ ก็คือ O ก็คือ Objective L ก็คือ Learning Experience และ E ก็คือ Evaluation ในเรื่องของการใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางกับปลายทาง เวลาที่เราใช้เราจะนึกถึงเรื่องของเป้าหมายนะคะ เป้าหมายการเรียนรู้ของเรื่องนั้นๆ ซึ่งอาจจะเป็นตัวชี้วัด ระหว่างทางก็ได้ หรือเป็นตัวชี้วัดปลายทางก็ได้นะคะสำหรับตัว O ส่วนตัว L นะคะที่ถัดมาก็หมายถึงกิจกรรมใด ๆ ที่จะตอบสนองตัว O หรือเป้าหมายการเรียนรู้นะคะ ถ้าเป็นระหว่างทาง แปลว่าเป้าหมายการเรียนรู้นั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้ต่อยอดได้ใช้ความรู้ และต้องการมองเห็นว่าผู้เรียนนั้นยังมีข้อบกพร่องข้อควรต้องปรับปรุงตรงไหน ซึ่งในลักษณะนี้การประเมินตัวชี้วัดระหว่างทางก็ต้องมา แปลว่าเราจะต้องใช้ AFL หรือ Assessment for Learning ก็คือการพัฒนาผู้เรียนหลังจากที่ประเมินแล้วดูว่าเขาควรจะต้องพัฒนาอะไร อันนั้นเนี่ยคุณครูก็จะต้องไปช่วยเขานะคะ หรือแม้แต่ให้เด็กเนี่ยประเมินตัวเองในการเรียนรู้ครั้งนั้นๆเนี่ยเขาคิดว่าเขาควรจะปรับปรุงเรื่องอะไรนะคะ ในฐานะครูก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขายังรู้สึกว่าติดข้อง หรือว่าต้องการที่จะพัฒนาเรื่องอะไร อันนี้คือการใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะคะ เมื่อไปถึงตัว evaluation เนี่ย ตัวชี้วัดระหว่างทางก็คือการประเมินที่จะมุ่งช่วยเหลือช่วยแก้ไขข้อบกพร่องของผู้เรียน แต่ถ้าตัว O นั้นเป็นตัว O ที่เป็นตัวชี้วัดปลายทางล่ะ เราจะทำยังไง อันที่หนึ่งนะคะ เราก็ต้องจัดประสบการณ์เพื่อให้ตอบสนองตัวชี้วัดปลายทางนั้น เสร็จแล้วการประเมินนั้นเราก็จะต้องมีเครื่องมือสิ่งที่เรียกว่าหลักฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนว่าเขาผ่านหรือไม่ผ่านเรื่องนั้นนะคะ เพราะว่าตัวชี้วัดปลายทางเป็นตัวชี้วัดที่เราต้องตัดสินผู้เรียนและว่าตัวชี้วัดนี้กลุ่มตัวชี้วัดนี้เขาผ่านหรือไม่ เมื่อเป็นอย่างนั้น เวลาที่เรา มองไปสู่เรื่องของการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะของ วPA นั้นเนี่ยเราจะดูยังไง เมื่อเรามามองเรื่องของตัวชี้วัดระหว่างทางกับตัวชี้วัดปลายทาง ที่ไปสู่เรื่องของการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ ในการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนั้นนะคะก่อนอื่นเรามาดูกันว่าเราจะต้องส่งอะไรกันก่อนนะคะ แน่นอนเราจะต้องส่งแผนการจัดการเรียนรู้ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งในแผนการจัดการเรียนรู้นี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับวิดีโอของคุณครูนะคะ ที่มีความยาว ไม่เกิน 60 นาทีนะคะ และมันจะต้องมี flow ตามแผนที่เราส่ง ถัดมาก็คงจะเป็นเรื่องของ เรียกว่าเป็นวิดีโอที่สร้างแรงบันดาลใจของคุณครูนะคะ ว่าทำไมคุณครูถึงคิดแผนนั้นขึ้นมามันมีเหตุอะไรทำไมคุณครูถึงต้องเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบนั้น และถัดมาก็คือคุณครูก็จะต้องมีผลลัพธ์ของผู้เรียนนะคะ ที่อาจจะเป็นผลงานของผู้เรียนเป็นชิ้นงานเขาเรียกว่า performance หรือว่าสิ่งที่นักเรียนสามารถทำได้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าหลายคนเวลาที่ติดขัดเนาะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง แต่เราจะบอกว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจตัวชี้วัดที่ใช้ในการประเมินขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่ามันสัมพันธ์กันหมด สัมพันธ์กันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูนะ ในตัวชี้วัดที่ 1 ด้านที่ 1 เรื่องของทักษะการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน ซึ่งอันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 8 ตัวชี้วัด เดี๋ยวเรามาดูเนาะในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยหน้าตาของแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดของการนำไปเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อจะขอส่งสิ่งเหล่านี้ในการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนั้นเนี่ยมันควรจะมีหน้าตาอย่างไร แผนของคุณครูควรจะมีหน้าตาอย่างไร คุณครูลองดูนะคะ ในด้านที่1นะคะ พูดถึงเรื่องของทักษะการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน มาดูตัวชี้วัดที่1นะคะ ตัวชี้วัดที่1ที่พูดถึงผู้เรียนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียนและเข้าใจบทเรียนได้ดีเนี่ย สมมุตินะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการขอเลื่อนวิทยาฐานะจากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษ ดังนั้นสิ่งที่คุณครูจะต้องได้ในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 พฤติกรรมบ่งชี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ขอสรุปว่า ดังนั้นเพื่อให้ผ่านตัวชี้วัดที่1เนี่ย แผนของคุณครูควรมีลักษณะแบบไหนนะคะ แปลว่าแผนของคุณครูควรจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานตัวชี้วัดสมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ที่มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้และเนื้อหาสาระที่เรียน ซึ่งอันนี้น่าจะไม่ยากเพราะคุณครูต้องทำสิ่งนี้อยู่แล้วนะคะ ถัดมาจะต้องมีระยะเวลาให้จบภายใน 1 ชั่วโมง ซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับวิดีโอที่คุณครูจะต้องส่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องเขียนให้ได้ 1 ชั่วโมง เพราะว่าสุดท้ายถ้าคุณครูเขียนยาวกว่านั้นเนี่ย ในวิดีโอของคุณครูมันจะไม่สามารถจบได้ เพราะคุณครูจะต้องนึกถึงเรื่องของระยะเวลาให้ได้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะ สื่อที่ใช้เนี่ยจะต้องมีความสอดคล้องกับกิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักก็หมายถึงกิจกรรมที่มันสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้หลักๆของเรื่องนั้นนะคะ เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศ และในการเสริมสร้างบรรยากาศเหล่านี้มันก็จะต้องไปปรากฏนะในเขาเรียกว่าตัวชี้วัดที่ 7 นะคะ ที่จะต้องทำให้บรรยากาศการเรียนรู้นั่นดีเนี่ยนะคะ ลักษณะนี้มันจะไปเห็นใน วิดีโอด้วยคุณครูจะเห็นว่าแสงรุ้งอาจจะพูดเนี่ยเป็นแผนแล้วก็ไปสัมพันธ์กับวิดีโอ เป็น แผนสัมพันธ์กับวิดีโออย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นเรื่องเดียวกัน ถัดมาจะต้องมีเรียกว่าความสัมพันธ์ของเป้าหมายการเรียนรู้ของกิจกรรมและของเรื่องของการประเมิน เพราะฉะนั้นในจุดนี้นะคะ ถ้าให้แนะนำนะคะ คุณครูก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณครูใช้ ตัวชี้วัดปลายทางเนี่ยน่าจะมีความเหมาะสม เพราะว่าตัวชี้วัดปลายทางจะเป็นตัวชี้วัดที่ ต้องใช้ความสามารถค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งในความสามารถค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะสามารถทำให้เด็กเนี่ยมีผลงานออกมานะคะ มี performance ที่ถือว่าเป็นผลลัพธ์ผู้เรียนออกมาได้ดี มันค่อนข้างมีความชัดเจน ดังนั้นคำแนะนำก็คือถ้าคุณครูใช้ตัวชี้วัดปลายทางก็น่าจะมีประโยชน์ และที่สำคัญคุณครูจะต้องมีบันทึกหลังสอน ในบันทึกหลังสอนเนี่ยถือว่าเป็นเหตุทำให้คุณครูเนี่ยสร้างวิดีโอในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องมีบันทึกหลังสอนนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำไมถึงเกิดขึ้นผลของการเรียนรู้ของเรื่องนั้นเป็นอย่างไร ถือว่าบันทึกหลังสอนเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณครูอาจจะต้องทำให้เป็นประจำเลยนะคะ ในตัวชี้วัดที่ 2 พูดถึงผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับความรู้ใหม่ นั่นแปลว่าลักษณะของกิจกรรมที่จะต้องมีเลยนะคะ ก็จะต้องมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่นะคะ เช่นอาจจะมีการทบทวนความรู้เดิมเป็นอย่างไรนะคะ และจากความรู้เดิมนั้นเนี่ยมีกิจกรรมที่นำไปสู่ concept ใหม่ ความรู้ใหม่นะคะ ตามแผนของเรานั้นๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องให้เห็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งการช่วยเหลือผู้เรียนเนี่ย อาจจะปรากฏได้ในแผนยากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องในส่วนตรงนี้เนี่ยจะต้องไปเห็นในวิดีโอนะคะ หรืออีกทีนึงเนี่ยคุณครูอาจจะต้องเขียนล่วงหน้าไว้เลยว่าถ้าเด็กขัดข้องอะไร หรือว่ารู้สึกว่าเด็กมีข้อที่ควรจะต้องพัฒนาแก้ไขอะไรเนี่ยคุณครูก็สามารถที่จะเขียนไปได้ก่อนเลยว่า หากพบเด็กมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยคุณครูจะทำอะไร ถ้าคุณครูไม่เขียนไว้มันอาจจะต้องไปปรากฏในวิดีโอว่าณขณะเรียนรู้นั้นเนี่ยคุณครูได้มีการ คอยดูไหมว่าเด็กชายกเด็กชาย B C D อะไรต่างๆเนี่ยเขายังไปกับเราได้อยู่หรือเปล่า เขายังต้องการความช่วยเหลืออะไรที่จะทำให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ต่อไปได้ใน concept ใหม่ ในลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะต้องพูดถึงปัญหาที่มีแนวโน้มจะต้องเกิดขึ้น อย่างเช่น ถ้าเขายังไม่ได้ในความรู้เดิมเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะยากและที่จะได้ concept ใหม่ ตรงนี้เนี่ยคุณครูทำอย่างไร ถ้าเกิดขึ้นในวิดีโอเนี่ยคุณครูอาจจะบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยไปพบคุณครูหลังคลาส ตอนเที่ยงหรือหลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยผู้เรียนนะคะ ซึ่งเซนส์เหล่านี้เนี่ยมันจะต้องเห็นและมันต้องสัมพันธ์กัน ระหว่างแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูกับวิดีโอที่เราต้องส่ง เช่นเดียวกัน ในบันทึกหลังสอนเนี่ยคุณครูก็จะต้องพูดถึงว่าผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยเป็นอย่างไร มีเด็กกี่คนที่มีข้อที่มีปัญหาหรือว่าตามไม่ทัน แล้วครูจัดการกับเด็กอย่างนั้น พวกนั้นยังไง ผลของการจัดการเรียนรู้นั้นเป็นอย่างไร ดีขึ้นอย่างไร อย่างเงี้ยนะคะ คุณครูก็ต้องมีบันทึกหลังสอนไว้ เพราะฉะนั้นในการเขียนบันทึกหลังสอนของคุณครูเนี่ยต้องแพลนเนาะในการเขียนว่าในการเขียนสำหรับแผนหนึ่งครั้งที่มันจะต้องเก็บตัวชี้วัดทั้ง8ตัวชี้วัดได้เนี่ยมันจะต้องเขียนอย่างไรนะคะ ซึ่งแน่นอนจะต้องมีเรื่องของผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนั้น ถัดมาต้องมีการช่วยเหลือที่เราทำให้เกิดขึ้น การช่วยเหลือในแต่ละครั้งเราทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายจะเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายหน้าตาแผนเมื่อครบ8ตัวชี้วัดแล้วเนี่ย หน้าตาแผนของคุณครูวิดีโอของคุณครูหน้าตาควรจะเป็นอย่างไร เราไปดูตัวชี้วัดตัวถัดไปนะคะ ก็คือตัวชี้วัดที่3 พูดถึงผู้เรียนได้สร้างความรู้เองนะคะ หรือสร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ ซึ่งในลักษณะนี้นะคะ อันนี้มันหมายถึงทั้งในแผนและในวิดีโอที่จะเกิดขึ้นจะต้องมีลักษณะของกิจกรรมเนี่ยที่ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือสำรวจค้นคว้าอะไรบางอย่าง วิเคราะห์อะไรบางอย่าง วิเคราะห์ข้อมูลจากการค้นคว้านั้น สังเคราะห์แล้วก็สรุปเป็นองค์ความรู้ของตัวเอง เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวชี้วัดที่ให้มองเห็นว่าเด็กสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราเล่าให้ฟังอธิบายให้ฟัง มันอาจจะไม่ได้การันตีว่าเด็กเนี่ยสามารถสร้างองค์ความรู้ได้เอง เพราะมันอาจจะเกิดจากความจำที่ครูเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้ามันมีกิจกรรมที่ทำให้เขาต้องมีการสำรวจค้นหาอะไรต่างๆ แล้วให้เขามาเป็นข้อสรุปของเขาเอง อันนี้มันจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนกว่าว่าเด็กเนี่ยสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ถัดมาเนาะถัดมาแน่นอนทุกตัวชี้วัดเราจะต้องพูดถึงบันทึกหลังสอน และในบันทึกหลังสอนเนี่ยคุณครูอาจจะต้องบอกว่า ผลของการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ย ดีขึ้นหลังจากใช้วิธีนี้ เช่น มีการสำรวจ มีการค้นคว้าอะไร มีการให้วิเคราะห์ข้อมูล ให้สังเคราะห์ความรู้บางอย่างนะคะ แล้วแต่ตัวชี้วัดที่คุณครูกำลังสอนนักเรียนนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดที่ 4 กันนะคะ ตัวชี้วัดที่4เนี่ยบอกว่าผู้เรียนเนี่ยได้รับแรงกระตุ้น และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ซึ่งในลักษณะนี้เองเนี่ยเขาก็จะให้ความสนใจกับเรื่องกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะต้องมีแผนที่ เขียนหรือว่าให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้นะคะทักษะเจตคติต่างๆเนี่ยไปใช้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะให้คือแผนก่อนหน้านี้ของคุณครูอาจจะสอน concept ไปแล้วพอมาถึงแผนนี้เนี่ยคำแนะนำคือคุณครูต้องให้เขาใช้ความรู้ทักษะต่างๆที่เราสอนมาโดยที่อาจจะอยู่ในรูปของสถานการณ์อาจจะอยู่ในรูปของโจทย์ปัญหาที่ให้นักเรียนเนี่ยใช้ความรู้ต่างๆที่เรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นลักษณะของบรรยากาศมันก็จะเป็นบรรยากาศที่เด็กต้องค้นคว้าเด็กต้องทำผลงานเด็กต้องทำชิ้นงานหรือเด็กต้องทำอะไรได้มี performance บางอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย คุณครูอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่ากลไกของเกมเพราะว่าตัวชี้วัดเนี้ยพูดถึงผู้เรียนเนี่ยจะต้องได้รับแรงกระตุ้นแล้วก็มีแรงจูงใจในการเรียนรู้ ดังนั้นอย่างหนึ่งเนี่ยที่คุณครูสามารถใช้ได้เนี่ยก็คือการใช้เกมหรือใช้ mechanic ของเกมที่เราเรียกว่า gamification เนี่ยมาช่วยอย่างไรนะคะก็คืออย่างเช่นกิจกรรมที่แม้ว่าจะสร้างชิ้นงานเนี่ยเราอาจจะทำอะไรเพิ่มเติมเช่นอาจจะต้องมีการแข่งขันหรืออาจจะบอกว่าใครเสร็จเร็วก่อนจะเป็นคนที่ชนะหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ในการสรุปองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะครูควรจะให้เด็กเนี่ยมีการนำเสนอผลงานด้วยนะคะโดยที่อาจจะให้เด็กเนี่ยเล่ากระบวนการที่มันผิดพลาดนะคะในการทำงานแล้วก็อาจจะ ถามด้วยคำถามที่ว่าหากมีโอกาสทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแปลว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรเพราะตรงนี้เองเนี่ยเขาจะต้องสนใจเรื่องของการสะท้อนการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูให้เด็กทำอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องมีการสะท้อนการเรียนรู้หนึ่งในการสะท้อนการเรียนรู้นั้นก็อาจจะเกิดจากการที่เราให้เป็นประเด็นในการนำเสนอผลงานนะคะหรือให้เขาเล่าณขณะทำผลงานหรือว่าทำอะไรบางอย่างนะคะเพื่อให้มองเห็นว่าเขาเรียนรู้อะไรแล้วเขามองเห็นแล้วว่าเขาทำได้หรือทำไม่ได้ถ้าเขาทำไม่ได้ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเขาจะทำยังไงอันนี้มันคือสิ่งที่สะท้อนการเรียนรู้ของเขานะคะและแน่นอนเนาะต้องมีบันทึกหลังสอนคุณครูจะเห็นว่าเราผ่านมา4ตัวชี้วัดแล้วทุกตัวชี้วัดจะต้องมีการให้บันทึกหลังสอนซึ่งบันทึกหลังสอนแปลว่าคุณครูจะต้องมองเห็นผลลัพธ์ของผู้เรียนคุณครูจะต้องมองเห็นการช่วยเหลือของผู้เรียนคุณครูจะต้องให้เขามองเห็นว่าแรงจูงใจที่คุณครู ช่วยเด็กนั้นเนี่ยคุณครูทำอย่างไรนะคะตัวชี้วัดที่5ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้อย่างที่บอกอันนี้เราเป็นชำนาญการเพื่อไปชำนาญการพิเศษใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ คุณครูจะต้องเห็นก็คือต้องบอกว่าในตัวบ่งชี้ต่างๆเนี่ยที่จะต้องเกิดขึ้นในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยคุณครูต้องผ่านประมาณ4ข้อเนาะในลักษณะนี้เนี่ยคุณครูก็จะต้องมองเห็นว่าวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องนะคะกับกิจกรรมเนาะมีความสอดคล้องกับการประเมินแน่นอนเราพูดเสมอๆนะคะมันโอเล่โมเดลนั่นเองในส่วนนี้เขาสนใจอะไรเขาจะสนใจเรื่องของการใช้โจทย์ปัญหาใช้สถานการณ์เพราะเขาต้องการมองเห็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะต่างๆเราจะพบว่า ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นยังไง ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องสร้างเนี่ยก็คือเมื่อเราสอนผู้เรียนไปแล้วใน concept ต่างๆเราก็จะต้องมาสร้างโจทย์ปัญหาใหม่นะสร้างสถานการณ์ใหม่ให้เขาได้ประยุกต์ใช้ความรู้คุณครูจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็สอดคล้องกับ ตะกี้นี้ใช่เลยค่ะมันก็จะสอดคล้องเพียงแต่ว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยจะต้องเป็นสถานการณ์ใหม่นั่นแปลว่าถ้าคุณครูสอนไปแล้วแล้วคุณครูใช้สถานการณ์ใหม่อยู่แล้วก็โอเคเลยตั้งแต่ตัวชี้วัดที่3ที่4มานะคะและที่จะต้องให้เห็นในบันทึกหลังสอนก็คือคุณครูใช้วิธีการใหม่ๆคุณครูอาจจะต้องเขียนว่าแต่เดิมเนี่ยใช้วิธีการนี้เรารู้สึกว่ามันได้ผลน้อยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นวิธีการนี้อย่างเช่นแต่เดิมใช้การให้เด็กทำแบบฝึกหัดแล้วเราพบว่าไม่ค่อยได้ผลดีเราเลยเปลี่ยนเป็นการใช้สถานการณ์การใช้โจทย์ปัญหาเพิ่มขึ้นทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้จากที่เราสอนไปได้ดีกว่าบันทึกหลังสอนคุณครูก็จะมีคำเหล่านี้ปรากฏนะตัวชี้วัดที่6ผู้เรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ตะกี้เราพูดถึงตัวชี้วัดที่4ที่จะต้องมีเรื่องของการสะท้อนการเรียนรู้ของผู้เรียนไม่พอเราจะต้องให้คุณครูเนี่ยมองเห็นเนาะเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่ในแผนแต่มันหมายถึงในวิดีโอด้วยเพราะฉะนั้นในวิดีโอการสอนของคุณครูเนี่ยแปลว่าคุณครูอาจจะต้อง เดินดูเนาะเดินดูผู้เรียนแล้วก็ให้คำแนะนำอะไรบางอย่างกับผู้เรียนณขณะทำงานกลุ่ม เมื่อมาถึงผู้เรียนมีการนำเสนอผลงานเนี่ยแปลว่าคุณครูอาจจะต้องมีคำแนะนำให้กับผู้เรียนนะคะว่าอ๋อดีแล้วเลยที่เด็กทำอย่างนี้ที่หนูหนูทำอย่างนี้นะคะแต่ถ้า สามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการนำผลการสังเกตของคุณครูตั้งแต่เขาเริ่มทำงานเนี่ยมาจนถึงการนำเสนอผลงานเนี่ยแล้วคุณครูก็ให้ข้อมูลย้อนกลับกับผู้เรียนนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงการเรียนรู้ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะต้องมองเห็นตั้งแต่ในแผนว่า คุณครูจะให้ข้อมูลย้อนกลับกับผู้เรียนนะคะซึ่งในแผนอาจจะไม่ได้แบบเห็น จริงจังว่าข้อมูลย้อนกลับนั้นคืออะไร แต่มันจะไปปรากฏในวิดีโอว่าคุณครูแนะนำให้เด็กทำอะไรนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่คุณครู plan ไว้ว่าคุณครู plan ที่จะให้ข้อมูลย้อนกลับของผู้เรียน แต่วิดีโอจะสะท้อนว่าแล้วรายละเอียดของข้อมูลย้อนกลับนั้นคืออะไรนะคะ คุณครูก็จะมองเห็นความสัมพันธ์เนาะแล้วอย่างที่บอกทุกๆเรื่องต้องมีบันทึกหลังสอน และบันทึกหลังสอนเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าคุณครูเนี่ยสังเกตว่าผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้เป็นอย่างไร แล้วคุณครูพบว่าผู้เรียนยังต้องการความช่วยเหลืออย่างไร และคุณครูให้การช่วยเหลือหรือคำแนะนำอย่างไร ตัวชี้วัดที่ 7 นะคะ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะเห็นในแผนได้ยาก แต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเห็นในวิดีโอหรือวิดีทัศน์การสอนเนี่ยเป็นหลัก เรียกว่าบรรยากาศในชั้นเรียนเนี่ยมันควรจะเห็นอะไรในนั้น มันจะต้องเห็นว่าเด็กเนี่ยมีการพูดคุยกัน ครูมีการกระตุ้นผู้เรียนให้มั่นใจในการตอบคำถามหรือนำเสนออะไรบางอย่าง ขณะที่นักเรียนกำลังทำกิจกรรมเนี่ยคุณครูอาจจะต้องเดินดูเนาะแล้วก็กระตุ้นหาวิธีการต่างๆ หรือว่าช่วยตอบคำถามผู้เรียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือบรรยากาศในการเรียนรู้ และแน่นอนนะคะ เราอาจจะต้องบันทึกไว้ในหลังสอนเช่นกันนะคะ บันทึกหลังสอนว่าเราเนี่ยหาวิธีใหม่ๆนะคะ มาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ ใช้การกระตุ้นความสนใจอย่างไร หลังจากที่พบว่าเด็ก ดูอาจจะสนใจเริ่มมีบางคนสนใจน้อยลงคุณครูกระตุ้นผู้เรียนอย่างไร ให้บรรยากาศนั้นยังเป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้เสมอ มาดูตัวชี้วัดที่ 8 นะคะ เป็นตัวสุดท้ายของด้านที่ 1 นะคะ ก็คือตัวชี้วัดที่ 8 ผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบการนำตนเอง ในแบบนี้เขาต้องการเห็นอะไรนะคะ ในตัวชี้วัดนี้นะคะ แปลว่าแผนของคุณครูเนี่ยจะต้องมีการมอบหมายงานให้ผู้เรียนเนี่ยมีการศึกษาค้นคว้า คุณครูจะเห็นว่าตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้และตัวชี้วัดลักษณะเดียวกันเนี่ย ที่เขาต้องการไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูมีลักษณะของการเรียนรู้แบบ active learning ที่เป็นเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง แปลว่ามันก็จะมาสะท้อนในตัวชี้วัดนี้ด้วย ก็คือการที่ให้เด็กเนี่ยต้องทำอะไรด้วยตัวเอง เช่นศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง ให้เขาวิเคราะห์ ให้เขาสังเคราะห์ทุกอย่างด้วยตนเอง มันก็จะเป็นลักษณะของการสะท้อนการเรียนรู้แบบการนำตนเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นนะคะ ลักษณะของกิจกรรม ถ้าคุณครูฟังมาตั้งแต่ตัวชี้วัดที่ 1 มาจนถึงตัวชี้วัดที่ 8 คุณครูก็จะเห็นสิ่งที่มันเรียกว่า ไม่ได้เรียกว่าทับซ้อนเนาะสิ่งที่มันสอดคล้องกันอยู่ภายใต้อันนั้น ซึ่งเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าสรุปแล้วลักษณะหน้าตาของแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูควรเป็นอย่างไร ถ้าสรุปคุณครูดูอย่างนี้ อันที่1คุณครูจะต้องมีการเขียนเป้าหมาย การเรียนรู้เนื้อหากิจกรรม การวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกันนะคะ ถัดมาจะต้องมีกิจกรรมที่ต้องทบทวนความรู้เดิม เชื่อมโยงความรู้ใหม่ โดยใช้บริบทในชีวิตจริง ผ่านโจทย์สถานการณ์นะคะ ซึ่งในข้อที่ 3 นี้ก็คือ คุณครูต้องมีการใช้โจทย์ใช้สถานการณ์ แล้วก็ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ของตนเองสำหรับผู้เรียนเนาะให้มีการประยุกต์ใช้ความรู้นั้นได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 จะต้องเป็นกิจกรรมที่ใช้หลักการแบบ active learning นะคะ ก็คือให้ผู้เรียนได้มีการสำรวจค้นคว้าคิดนะคะ วิเคราะห์สังเคราะห์สร้างสรรค์ผลงานต่างๆเนี่ยหรือเป็นผลจากการปฏิบัติงานหรือว่าเป็น สิ่งที่เขาแสดงออกมาได้นะคะ และเหล่านี้จะกลายเป็นหลักฐานการเรียนรู้นะคะ จะกลายเป็นหลักฐานที่เด็กสามารถสร้างองค์ความรู้ของตัวเองได้ ในแผนนี้ควรจะเป็นแผนที่มีการนำเสนอผลงานที่ให้เด็กเนี่ยสะท้อนการเรียนรู้ของผู้เรียนในขณะเดียวกัน ครูก็ให้ข้อมูลย้อนกลับเนาะเพื่อให้ได้เด็กเนี่ยสามารถที่จะคิดว่าเขาจะเรียนรู้อย่างไร หรือว่าคิดว่าเขาจะ ใช้วิธีใดในการเรียนรู้ ซึ่งมันสะท้อนในเรื่องของการเรียนรู้แบบการนำตนเองด้วยนะคะ จะต้องมีสื่อ หรือว่ามีการใช้สื่อที่สอดคล้องกับกิจกรรมหลักนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดอย่างเช่นเราใช้บางตัวที่เป็นกิจกรรมย่อยๆเนี่ยอาจจะแค่สร้างแรงกระตุ้น แต่อาจจะไม่ได้กิจกรรมหลัก คุณครูมีได้ไหมมีได้ แต่ว่าถ้าสื่อของคุณครูที่เป็นกิจกรรมหลักเนี่ย จะได้ผลมากกว่าก็น่าจะดีกว่านะคะ มีการวัดและประเมินผลทั้งแบบ AAL คือให้ผู้เรียนประเมินตนเอง มีแบบ AFL ก็คือ ให้คุณครูเนี่ยประเมินเพื่อช่วยเหลือเพื่อปรับปรุงผู้เรียน และเป็น AOL ก็คือการประเมินผลลัพธ์ของผู้เรียนว่าสุดท้ายแล้วผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างไรผ่านหรือไม่ผ่านในเรื่องนั้นๆ ถัดมา อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคุณครูอาจจะใช้ตัวชี้วัดปลายทางสำหรับแผนที่จะส่งขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ น่าจะทำให้เห็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับ8ตัวชี้วัดนี้ได้ง่ายกว่าสำหรับวีดิทัศน์การสอนนะคะ คุณครูจะต้องดำเนินการแน่ๆเนาะคุณครูต้องดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เราส่งนั้นนะคะ แล้วก็มีเสริมสร้างบรรยากาศเพราะว่ามันจะต้องมีการพูดจาเนาะที่จะเห็นในวิดีโอคืออะไร จะต้องเห็นว่าคุณครูเนี่ยมีความพยายามนะคะในการสอนในการช่วยเหลือผู้เรียน ความพยายามที่จะมีกิจกรรมที่เด็กได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองเนาะร่วมกันทำงานเป็นกลุ่มนะคะที่ควรจะต้องเห็นเนาะ คุณครูจะต้องให้ข้อมูลย้อนกลับอย่างที่บอกไปที่มันจะสัมพันธ์กันในแผนเนาะแต่อันนี้จะมองเห็นรายละเอียดต่างๆ คุณครูจะต้องมีการกระตุ้น มีการใช้คำถาม คุณครูจะต้องสังเกต อย่างเช่น ณขณะเด็กกำลังทำงานเนี่ย คุณครูอย่านั่งอยู่ที่โต๊ะนะในวิดีโอเนี่ย คุณครูอาจจะต้องเดินเนาะแล้วก็ดูว่าเด็กทำงานอย่างไร และเด็กเหล่านั้นเนี่ย คุณครูอาจจะต้องมี เรียกว่าคำถามหรือว่าถามเด็กว่าทำได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ย คุณครูต้องใช้คำถามกระตุ้น เพราะฉะนั้น เวลาคุณครูเดินแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ใช่เดินไปเฉยๆเนาะคุณครูอาจจะต้องพูดอาจจะต้องมีคำถามด้วยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับสิ่งที่เดินไปเนี่ยคุณครูอาจจะต้องแบบมีการทั้งให้ความช่วยเหลือหรือชื่นชมนะหรือบอกว่าเด็กควรทำยังไงนะคะ สุดท้ายเนี่ยในวีดิทัศน์สร้างแรงบันดาลใจเนี่ยคุณครูก็จะต้องให้มองเห็นว่าปัญหาที่คุณครูเคยสอนมาเนี่ยคุณครูพบปัญหาอะไร และพอมาถึงแผนเนี้ยคุณครูแก้ไขกับมันอย่างไร คุณครูหาวิธีการใหม่ ๆ มาแก้ไขอย่างไรนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะต้องมีเขียนไว้ในบันทึกหลังสอนในแผนที่คุณครูส่งอยู่แล้ว ก็สรุปว่าคุณครูก็จะมองเห็นความเชื่อมโยงเนาะของตัวชี้วัดระหว่างทางกับปลายทางว่า ถ้าเป็นแผนที่จะต้องขอมีขอเลื่อนหรือ PAC ที่เราทำกันอยู่เนี่ยคำแนะนำคือถ้าใช้ตัวชี้วัดปลายทางก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางนะคะ แต่คุณครูสามารถที่จะเลือกได้แหละ แต่อันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำที่เราบอกว่าตัวชี้วัดปลายทางเนี่ยมันมีลักษณะของกิจกรรมหรือตัวบ่งชี้ต่างๆ ที่น่าจะสะท้อนได้สอดคล้องกับตัวชี้วัดทั้ง 8 ตัวนี้ได้ง่ายกว่าได้ดีกว่านะคะ เพราะนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ ในการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ